สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารยา สมพรสันติสุข ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/5 เลขที่ 14 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องพืชสมุนไพรในหัวข้อ พืชสมุนไพรยาไทยที่ควรรู้จักค่ะ โดยในวันนี้จะมานำเสนอพืชใบบัวบกค่ะ
เมื่อพูดถึงใบบัวบกแล้ว หลายๆคนก็คงนึกถึงแค่ว่าใบบัวบกนั้นมีสรรพคุณแค่ช่วยแก้อาการช้ำในเฉยๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ใบบัวบกนั้นมีสรรพคุณมากกว่าที่ทุกคนคิดค่ะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ใบบัวบกเป็นพืชล้มลุกขนาดเล็กที่ขึ้นบนดิน แต่มีลักษณะใบคล้ายกับใบบัว มีสารประกอบสำคัญหลายชนิด อย่างเช่น ราโมไซด์ ไตรเทอร์พีนอยด์ วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B6 และกรดอะมิโน อย่างเช่น แอสพาเรต กรดกลูตามิกอีกด้วย ใบบัวบกนั้นเป็นพืชสมุนไพรที่นิยมใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวาง ทั้งการรับประทานสดโดยตรง การใช้ประกอบอาหาร การแปรรูปเป็นเครื่องดื่ม เป็นต้น โดยมีสรรพคุณดังนี้ 1. ช่วยแก้อาการช้ำใน บาดเจ็บจากการกระทบกระแทก 2. ช่วยรักษาโรคเบาหวาน ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยโรคเบาหวานได้ดี 3. ช่วยบำรุงและรักษาสายตา ฟื้นฟูรอบดวงตาเพราะมีวิตามินเอสูง 4. ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูง 5. มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต่อต้านการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย 6. ช่วยชะลออาการของโรคสมองเสื่อมในผู้สูงอายุ โรคอัลไซเมอร์ หรืออาการหลงลืมระยะสั้น และ 7. ช่วยรักษากระเพาะอาหารเป็นแผลค่ะ คนไทยนั้นนิยมรับประทานใบบัวบกกันเป็นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผักแกล้มลาบ รับประทานคู่กับหมี่กรอบ หรือผัดไทย แต่รู้หรือไม่ว่านอกจากรับประทานเป็นผักแกล้มแล้ว ใบบัวบกนั้นยังสามารถแปรรูปได้อีกต่างๆมากมาย ดังนี้
1. แคปซูลใบบัวบก มีสรรพคุณคือ ช่วยขับปัสสาวะ บำรุงสมอง และช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้น 2. น้ำใบบัวบก โดยน้ำใบบัวบกนั้นสามารถทำได้หลายรูปแบบ เช่น น้ำใบบัวบกต้ม ช่วยรักษาโรคดีซ่านจากภาวะร้อนชื้นได้ หรือจะเป็นการนำใบบัวบกและเปลือกของลูกหมากต้มกับเหล้า จะช่วยรักษาอาการเต้านมอักเสบเป็นหนองในระยะแรกได้ หรือน้ำคั้นจากใบบัวบก สามารถนำมาทำเป็นน้ำมันใบบัวบกใช้ชโลมศีรษะ มีสรรพคุณคือ ช่วยบำรุงหนังศีรษะและเส้นผม ช่วยทำให้เส้นผมดกดำค่ะ 3. ยาครีมใบบัวบก ช่วยลดอาการฟกช้ำ ลดรอยแผลเป็นและจุดด่างดำ เป็นต้นค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสรรพคุณและการแปรรูปของใบบัวบก หวังว่าทุกคนจะรู้จักใบบัวบกมากขึ้นและสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ